สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอโครงงานวิจัยค่ะ โดยโครงงานวิจัยของเรานะคะ มีชื่อว่า
การออกแบบและพัฒนาชุดทดลองการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงและเส้นโค้งไซคลอยด์
โดยผู้จัดทำโครงงานวิจัยนี้นะคะ ได้แก่ดิฉันค่ะนางสาวนิติการวิศิษศาสตร์รหัสนักศึกษา 07610692 ค่ะ
และดิฉันนางสาว Paweena Thiampon รหัส 07610696 ค่ะ โดยเราก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานวิจัยนะคะ นั่นก็คือ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุมามานบันเทิงนั่นเองค่ะ
ค่ะ โดยหัวข้อการนำเสนอของเราหรือ outline นะคะ ก็จะประกอบด้วยกัน 6 หัวข้อค่ะ ก็คือมี introduction นะคะ ก็จะเป็นที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์และผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงงานวิจัยนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นtheory นะคะ หรือ
เป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเราค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็น design and development นะคะ ก็จะเป็นการออกแบบและพัฒนาชุดทดลองนะคะ แล้วก็จะเป็น experiment ก็คือการทดลองโดยใช้ชุดทดลองที่เราพัฒนาขึ้นนั่นเองค่ะ
และต่อไปนะคะก็จะเป็น experimental result หรือว่าผลการทดลองที่เราได้ทำการทดลองนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็น conclusion หรือว่าสรุปผลการทดลองนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับหัวข้อ introduction นะคะ หรือบทนำนะคะ ก็จะมีที่มาและความสำคัญนะคะ วัตถุประสงค์ขอบเขตการวิจัย และก็ผลที่คาดว่าจะได้รับนั่นเองค่ะ การที่จะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการคิดและปฏิบัติเพื่อให้เข้าใจในเนื้อหาวิชาฟิสิกส์นั้นนะคะ จะต้องมีการเรียนรู้โดยใช้สื่อการสอนเป็นเครื่องมือของการเรียนรู้ เพื่อทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจความรู้สึก เพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์สร้างสถานการณ์การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนค่ะ ซึ่งสื่อการสอนในปัจจุบันนะคะ มีอิทธิพลสูงต่อการกระตุ้นให้ผู้เรียนกลายเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองค่ะ โครงงานวิจัยนี้นะคะ จึงต้องการที่จะพัฒนาชุดทดลองที่ประกอบด้วยพื้นเอียงและเส้นโค้งไซคลอยด์เพื่อให้สามารถใช้งานได้หลากหลาย และเพื่อใช้เป็นสื่อการสอนประกอบการเรียนการสอน ในหัวข้อการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียง แรงเสียดทาน และการเคลื่อนที่ของวัตถุบนเส้นโค้งไซคลอยด์ค่ะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สอนในรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติมเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ดังนั้นวัตถุประสงค์ของโครงงานวิจัยนี้นะคะ ก็เพื่อออกแบบและพัฒนาชุดทดลองสำหรับหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ของวัตถุบนพื้นเอียงค่ะ ก็ออกแบบและพัฒนาชุดทดลองสำหรับหาเวลาที่วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงและเส้นทางไซคลอยด์ค่ะ และเพื่อทดสอบการทำงานของชุดทดลองที่เราได้สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งโครงงานวิจัยนี้นะคะ ก็มีขอบเขตการวิจัยอยู่ 2 ตอนค่ะ ก็คือตอนที่ 1 นะคะ จะเป็นออกแบบและพัฒนาชุดทดลองการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงและเส้นโค้งไซคลอยด์ค่ะ ตอนที่ 2 ก็คือทดลองโดยใช้ชุดทดลองการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงและเส้นโค้งไซคลอยด์ที่เราพัฒนาขึ้นมานั่นเองนะคะ ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คาดว่าจะได้ชุดการทดลองการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียงและเส้นทางไซคลอยด์และได้ผลงานทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตและค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะเป็น theory หรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยหัวข้อหลักๆ ดังนี้ค่ะ ก็คือแรงเสียดทาน เส้นโค้งไซคลอยด์และการใช้โปรแกรม Tracker เบื้องต้นค่ะ ซึ่งเมื่อวัตถุนะคะเกิดการเคลื่อนที่นะคะ ย่อมเกิดแรงมาต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ นั่นก็คือแรงเสียดทานค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนะคะ และจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอค่ะ ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะคะ ก็จะได้แก่ลักษณะพื้นผิวสัมผัส และก็น้ำหนักของวัตถุค่ะ นอกจากนี้นะคะเราสามารถจำแนกประเภทของแรงเสียดทานได้เป็น 2 ชนิดนะคะ ตามลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ก็คืออย่างแรกนะคะคือแรงเสียดทานสถิตนะคะ เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุที่ยังไม่เคลื่อนที่หรือเพิ่งเริ่มเคลื่อนที่ค่ะ เช่น การที่เราออกแรงผลักรถนะคะ แล้วรถยังไม่เคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ชนิดที่2นะคะ แรงเสียดทานจลน์ค่ะ เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวนะคะ เช่น การกลิ้งของลูกบอลนั่นเองค่ะ ซึ่งในแรงเสียดทานนะคะ จะมีค่าเฉพาะค่าหนึ่ง ซึ่งเป็นค่าคงที่ของผิวสัมผัสแต่ละคู่ของวัตถุนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะของผิวสัมผัสของวัตถุนั้นๆนะคะ ซึ่งก็คือค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอัตราส่วนของแรงเสียดทานที่ต้านการเคลื่อนที่ของสองพื้นผิวที่สัมผัสกันนะคะ กับแรงปกติที่กดพื้นผิวทั้งสองเข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ ซึ่งสมการแสดงความสัมพันธ์ของแรงเสียดทานนะคะ จะได้เป็น F เท่ากับ mu n นะคะ ซึ่ง F คือแรงเสียดทานค่ะ mu คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานและ n คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนั่นเองค่ะ ในงานวิจัยของเรานะคะ จะทำการหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานบนพื้นเอียงนะคะ โดยจะแบ่งเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีที่1นะคะ จะเป็นกรณีที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ค่ะ จากรูปทางซ้ายนะคะ เมื่อเรานำวัตถุวางไว้บนพื้นเอียงที่ทำมุมเซตากับแนวระดับนะคะ และให้วัตถุเริ่มเคลื่อนที่พอดีนะคะ เราจะสามารถพิจารณาแรงที่กระทำต่อวัตถุได้ดังรูปซ้ายมือค่ะ และจากกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 1 ของนิวตันนะคะ หรือซิกมา F เท่ากับ0นะคะ เราจะได้แรงในแนวแกน x ก็คือ mg sin เซตาเท่ากับ mu n ค่ะ และจะได้แรงในแนวแกน y ก็คือ n เท่ากับ mg cos เซตานั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะสามารถหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตได้เท่ากับ tan เซตาดังสมการนั่นเองค่ะ และในส่วนของกรณีที่2นะคะ เป็นกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งค่ะ เราจะสามารถพิจารณาแรงที่กระทำต่อวัตถุได้ดังรูปขวามือค่ะ จากรูปทางขวามือนะคะ จากกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตันนะคะ จะทำให้เราได้สมการออกมาก็คือ mg sin เซตาลบ F เท่ากับ ma นะคะ โดยที่ F ในที่นี้นะคะ จะเท่ากับ mu n นะคะ เราจึงได้สมการการหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ออกมาเท่ากับ g sin เซตาลบด้วย a หารด้วย g cos เซตาค่ะ ต่อมานะคะเป็นเส้นโค้งไซคลอยด์ค่ะ ในงานวิจัยของเรานะคะ จะมีการเปรียบเทียบเวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียง และเส้นทางไซคลอยด์ค่ะ ซึ่งไซคลอยด์นะคะจะเป็นเส้นโค้งที่เกิดจากเส้นทางการเคลื่อนที่ของจุดจุดหนึ่งบนเส้นรอบวงกลมที่กลิ้งไปบนทางราบครบ1รอบโดยไม่ไถลค่ะ จากวิดีโอนะคะจะแสดงถึงเส้นโค้งไซคลอยด์ที่เกิดจากจุดบนเส้นรอบวงกลมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไซคลอยด์ยังมีคุณสมบัติคือถ้าหากเราทำการปล่อยวัตถุให้เคลื่อนที่บนรางที่เกิดจากเส้นทางไซคลอยด์เนี่ยวัตถุจะใช้เวลาในการเคลื่อนที่น้อยที่สุดนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับรางพื้นเอียงค่ะ ต่อมานะคะเป็นการใช้โปรแกรม Tracker เบื้องต้นค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะเป็นโปรแกรมที่ผู้วิจัยนะคะ ใช้ในการวิเคราะห์เวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ ซึ่งการใช้งานนะคะจะประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนหลักๆนะคะ ซึ่งก็คือขั้นตอนการเปิดโปรแกรม การกำหนดเฟรม การกำหนดแกนและความยาวอ้างอิง การระบุตำแหน่งของวัตถุ และการวิเคราะห์กราฟค่ะ ซึ่งกราฟที่ได้นะคะจะเป็นกราฟที่วิเคราะห์ออกมาในรูปแบบที่แนบมาดังรูปค่ะ
ค่ะสำหรับหัวข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น Design and Development นะคะ ก็คือเป็นการออกแบบและพัฒนาชุดทดลองนะคะ ในหัวข้อนี้ก็จะมี บอกเกี่ยวกับการออกแบบชุดทดลองนะคะ แล้วก็การสร้างชุดทดลองนั่นเองค่ะ โดยในการออกแบบชุดการทดลองนะคะ ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ และก็ออกแบบชุดทดลองการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงและเส้นโค้งไซคลอยด์นะคะ โดยภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นมุมมองด้านบนนะคะ ภาพตรงกลางจะเป็นมุมมองด้านหน้าและภาพทางด้าน ขวามือนะคะ จะเป็นมุมมองทางด้านข้างค่ะ โดยสีแดงนะคะจะแทนรางพื้นเอียงและสีน้ำเงินแทนรางไซคลอยด์ค่ะ ส่วนแผ่นสี่เหลี่ยมสีขาวตรงนั้นนะคะ จะแทนพื้นเอียงสำหรับทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์นั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ออกแบบชุดทดลองแล้วนะคะ เราก็นำแบบดังกล่าวนะคะ มาสร้างชุดทดลองดังนี้ค่ะ โดยหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มจัดหาวัสดุที่ใช้ในการสร้างค่ะ โดยเราจะใช้ไม้กระดานอัดเป็นหลักเลยนะคะ ทั้งในส่วนของรางพื้นเอียง รางไซคลอยด์แล้วก็รวมถึงพื้นเอียง แล้วก็ส่วนของฐานนะคะ โดยระหว่างพื้นเอียงกับฐานนะคะ จะยึดโดยใช้บานพับประตูค่ะ เพื่อให้สามารถปรับมุมได้นะคะ แล้วก็ดูมุมจากไม้โปรครึ่งวงกลมค่ะ แล้วก็2นะคะ จะสร้างส่วนประกอบรางพื้นเอียงค่ะ และก็รางไซคลอยด์โดยรางพื้นเอียงนะคะ จะสร้างให้ทำมุม 20 องศากับแนวระดับค่ะ ส่วนรางไซคลอยด์นะคะ จะสร้างจากการเคลื่อนที่ของวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง 10 เซนติเมตรค่ะ โดยเราจะใช้กระดาษลังนะคะ ติดไส้ดินสอไว้ที่จุดหนึ่งของขอบวงกลม แล้วก็เคลื่อนที่บนกระดาษเพื่อบันทึกเส้นทางการเคลื่อนที่โดยที่ด้านหนึ่งชิดกับผนัง กำแพงขณะเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็วาดทาบกับกระดานไม้ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะสร้างองค์ประกอบของชิ้นส่วนชุดทดลองค่ะโดยเราจะนำเราจะตัดไม้กระดานอัดค่ะตามแบบที่เราได้เขียนไว้นะคะด้วยเลื่อยและก็คัตเตอร์ค่ะส่วนแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะขัดผิวไม้กระดานอัดที่ตัดแล้วด้วยตะไบและก็กระดาษทรายเพื่อให้ผิวไม้เนี่ยเรียบเนียนแล้วก็สวยงามขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะประกอบองค์ประกอบชิ้นส่วนชุดทดลองค่ะโดยเราจะเริ่มจากการประกอบชิ้นไม้ให้เป็นฐานรางพื้นเอียงและรางไซคลอยด์ด้วยกาวลาเท็กซ์ดังภาพที่ดังรูป A นะคะเราจะได้ออกมาเป็นฐานรางพื้นเอียงและรางไซคลอยด์ที่ประกอบเสร็จแล้วตามลำดับดังรูปที่ B ค่ะและเราจะติดบานพับประตูนะคะสำหรับไว้ปรับมุมนะคะ และก็ติดไม้โปรครึ่งวงกลมสำหรับดูมุมค่ะด้วยอันนี้จะใช้ด้วยกาวตาช้างค่ะดังรูป C เลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาประกอบชิ้นส่วนชุดทดลองเข้าด้วยกันค่ะโดยเราจะนำรางพื้นเอียงและรางไซคลอยด์นะคะประกอบเข้ากับฐานโดยนำร่องทั้งสองเนี่ยเสียบเข้าไปโดยนำรางทั้งสองเนี่ยเสียบเข้าไปในร่องที่ฐานค่ะแล้วก็เราจะได้หลังจากนั้นเราจะได้ชุดการทดลองการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงและเส้นโค้งไซคลอยด์ดังรูปด้านขวามือเลยค่ะ
ในส่วนของ experiment หรือการทดลองนะคะ จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ในการทดลอง การทดลองเปรียบเทียบเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียงและเส้นทางไซคลอยด์ค่ะ และก็การทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ จะประกอบไปด้วย 1 นะคะ ชุดการทดลองการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงและเส้นโค้งไซคลอยด์นะคะจำนวน 1 ชุดค่ะ 2 นะคะ ลูกเหล็กขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.58 เซนติเมตรจำนวน 2 ลูกค่ะ 3 นะคะ กล่องใส่มวล ที่ถูกติดด้วยพื้นไม้กระดานอัดจำนวน 1 กล่องนะคะ และ 4 นะคะ ลูกเหล็กมวล 50 กรัมนะคะจำนวน 10 อันค่ะ 5 นะคะ ลูกเหล็ก 100 กรัมจำนวน 1 อันค่ะ 6 นะคะ ลูกเหล็กมวล 10 กรัมที่ด้านหนึ่งนะคะ ถูกยึดติดกับไม้กระดานอัด 1 อันค่ะ 7 นะคะ ลูกเหล็กมวล 100 กรัม ด้านหนึ่งนะคะ ถูกยึดติดกับแผ่นยางจำนวน 1 อันค่ะ 8 นะคะ โทรศัพท์สำหรับจับเวลานะคะ 1 เครื่องค่ะ และสุดท้ายก็คือโปรแกรม Tracker นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นการทดลองเปรียบเทียบเวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียงและไซคลอยด์ค่ะ จากชุดการทดลองที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ เราจะนำลูกเหล็กทรงกลมที่มีรัศมี 15.8 เซนติเมตรนะคะ มาปล่อยบนรางพื้นเอียง แล้วทำการจับเวลาจากจุดเริ่มต้นของรางนะคะ จนถึงจุดสิ้นสุดของรางนะคะ โดยทำการจับเวลาทั้งหมด 10 ครั้ง แล้วนำเวลาที่ได้มาหาค่าเฉลี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ลูกเหล็กแบบเดิมเลยนะคะ มาปล่อยบนรางของไซคลอยด์ค่ะ และทำการจับเวลาทั้งหมด 10 ครั้ง และนำมาหาค่าเฉลี่ยเช่นกันค่ะ และเราจะทำการทดลองโดยการถ่ายวิดีโอเมื่อปล่อยลูกเหล็ก ให้เคลื่อนที่บนรางทั้งสองนะคะ แล้วนำไปวิเคราะห์บนโปรแกรม Tracker นะคะ แล้วทำการเปรียบเทียบเวลาเฉลี่ยที่ลูกเหล็กใช้นะคะ ในการเคลื่อนที่ของรางทั้งสองชนิดนะคะด้วยการจับเวลาและเมื่อวิเคราะห์ผ่านโปรแกรม Tracker ค่ะ ในการทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานบนพื้นเอียงนะคะ เราจะแบ่งการทดลองออกเป็น 4 ตอนดังนี้ค่ะ ตอนที่ 1 นะคะ จะเป็นการทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะคะ ซึ่งในการทำการทดลองนะคะ เราจะนำกล่องใส่มวลเนี่ยไปวางบนพื้นเอียงของชุดทดลองนะคะ แล้วค่อยๆ ปรับมุม จนกว่ากล่องเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนที่นะคะ แล้วเราก็บันทึกค่ามุมที่ได้เป็นจำนวน 5 ครั้งนะคะ แล้วนำมาหาค่าเฉลี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการทดลองแบบเดียวกันนะคะ โดยการเพิ่มมวลในกล่องนะคะ ครั้งละ 50 กรัมนะคะ จนมวลเนี่ยถึง 500 กรัมค่ะ และเราก็ทำการบันทึกค่ามุมที่ได้จำนวน 5 ครั้งเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเราจึงคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตจากมุมที่ได้ค่ะ ค่ะต่อมาตอนที่ 2 นะคะ จะเป็นการหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ค่ะ โดยเราจะทำการจัดชุดการทดลองให้มีพื้นเอียงทำมุม 20 องศานะคะ และวางกล่องใส่มวลบนพื้นเอียง และทำการจับเวลาเมื่อกล่องเนี่ยเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนมุมจาก 20 องศาเป็น 23 และ 25 องศาตามลำดับค่ะ และทำการจับเวลาเช่นเดียวกันค่ะ โดยแต่ละมุมนะคะจะบันทึกเวลาทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ และนำมาหาค่าเฉลี่ย และเราก็จะนำไปหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ค่ะ ต่อมานะคะ ตอนที่ 3 นะคะ จะเป็นการหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างพื้นผิวของไม้กับไม้ ยางกับไม้ และเหล็กกับไม้ค่ะ โดยเราจะวางมวลเหล็กขนาด 100 กรัมบนพื้นเอียงนะคะ โดยที่ด้านล่างของมวลเหล็กนะคะ จะยึดด้วยวัสดุพื้นผิวต่างๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการปรับมุมและทำการบันทึกค่ามุมที่ได้ เมื่อวัตถุเริ่มเคลื่อนที่นะคะ หลังจากนั้นจึงทำการหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตของแต่ละพื้นผิวสัมผัสค่ะ โดยรูปทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นรูปการทดลองระหว่างพื้นผิวสัมผัสไม้กับไม้ค่ะ รูปกลางจะเป็นยางกับไม้และรูปขวามือนะคะ จะเป็นเหล็กกับไม้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตอนที่ 4 นะคะ จะเป็นการหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างพื้นผิวไม้กับไม้ ยางกับไม้ และเหล็กกับไม้ค่ะ โดยเรานะคะจะวางมวลเหล็กขนาด 100 กรัมนะคะ โดยที่มวลเหล็กด้านล่างนะคะ จะยึดด้วยวัสดุพื้นผิวต่างๆนะคะ แล้วนำไปวางบนพื้นเอียงที่ทำมุมต่างๆ วางไว้ที่ระยะเริ่มต้นนะคะ แล้วทำการปล่อยพร้อมกับจับเวลาตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายค่ะ แล้วทำการหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ค่ะ โดยระหว่างพื้นผิวไม้กับไม้นะคะ เราจะปรับมุม 20 องศา 23 องศา และ 25 องศาค่ะ ระหว่างพื้นผิวยางกับไม้นะคะ เราจะปรับมุม 45 องศา 47 องศา และ 50 องศาค่ะ และระหว่างพื้นผิวเหล็กกับไม้นะคะ เราจะปรับมุม 15 องศา 17 องศา และ 20 องศาตามลำดับค่ะ
ค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะจะเป็น experimental result นะคะ ก็จะเป็นผลการทดลองค่ะ ซึ่งจะมีผลการทดลองการเปรียบเทียบเวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียงและบนเส้นทางไซคลอยด์นะคะ แล้วก็เป็นผลการทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานบนพื้นเอียงค่ะ มาเริ่มกันที่ผลการทดลองการเปรียบเทียบเวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียงและบนเส้นทางไซคลอยด์นะคะ ซึ่งทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นผลการทดลองโดยใช้การจับเวลา ซึ่งการเคลื่อนที่ของวัตถุบนรางพื้นเอียงนะคะ จะใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 0.698 วินาที และรางไซคลอยด์ใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 0.458 วินาทีค่ะ ซึ่งด้านขวามือนะคะ จะเป็นผลการทดลองที่ผ่านการวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม Tracker ค่ะ ซึ่งกราฟที่ได้นะคะเป็นกราฟตำแหน่งกับเวลาจะเห็นว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุบนรางพื้นเอียงนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ 0.600 วินาที และรางไซคลอยด์ใช้เวลาอยู่ที่ 0.402 วินาทีค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าผลออกมาระหว่างการจับเวลาและใช้โปรแกรมวิเคราะห์นะคะ ก็มีค่าใกล้เคียงกันค่ะ และต่อไปนะคะเป็นผลการทดลองการหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานบนพื้นเอียงค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ตอนนะคะ มาเริ่มที่ตอนที่ 1 ค่ะ เป็นการหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตที่ขนาดมวลต่างๆนะคะ โดยทำการวัดมุมและเฉลี่ยและนำหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตค่ะ หรือ mu s โดย mu s นะคะจะเท่ากับ tan theta จะเห็นว่าที่มวลขนาดต่างๆนะคะ ค่ามุมเฉลี่ยใกล้เคียงกัน จึงทำให้สัมประสิทธิ์ที่ได้นะคะ มีค่าใกล้เคียงกันค่ะ และเมื่อเฉลี่ยแล้วนะคะ จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเท่ากับ 0.3569 ค่ะ ต่อมานะคะเป็นผลการทดลองตอนที่ 2 การหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ค่ะที่ขนาดมวลต่างๆ โดยทำการจับเวลาแล้วเฉลี่ยแล้วนำมาหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์หรือมิวเคค่ะ ตามวิธีการคำนวณทางทฤษฎีเลยค่ะ โดยเราจะทำการทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ 3 มุมนะคะ แล้วก็นำมาเฉลี่ยค่ะ ซึ่งหน้านี้จะเป็นผลการทดลองที่มุม 20 องศาค่ะ จะเห็นว่าที่มวลขนาดต่างๆ เวลาเฉลี่ยใกล้เคียงกัน จึงทำให้เมื่อคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ตามทฤษฎีแล้ว ได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียด ได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะคะที่มีค่าใกล้เคียงกัน และก็เมื่อเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราจะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เท่ากับ 0.3048 ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผลการทดลองที่มุม 23 องศานะคะ จะเห็นว่าที่มวลขนาดต่างๆเนี่ย เวลาเฉลี่ยใกล้เคียงกันค่ะ จึงทำให้เมื่อคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ตามทฤษฎีแล้ว สัมประสิทธิ์ที่ได้มีค่าใกล้เคียงกัน เช่นเดียวกับค่ามุมที่แล้วเลยนะคะ และเมื่อเฉลี่ยแล้วจะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เท่ากับ 0.3424 ค่ะ ต่อไปเป็นผลการทดลองที่มุม 25 องศานะคะ จะเห็นว่าที่มวลขนาดต่างๆ เวลาเฉลี่ยใกล้เคียงกันค่ะ จึงทำให้เมื่อคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ตามทฤษฎีแล้วนะคะ สัมประสิทธิ์ที่ได้นะคะมีค่าใกล้เคียงกัน เช่นเดียวกับค่าของ 2 ค่ามุมที่แล้วเลยนะคะ และเมื่อเฉลี่ยแล้วนะคะ จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เท่ากับ 0.3560 ค่ะ ค่ะ จะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ที่ได้ของทั้ง 3 ค่ามุมนะคะ มีค่าใกล้เคียงกัน คือประมาณ 0.3 ค่ะ เมื่อเรานำสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ทั้ง 3 ค่ามุมมาหาค่าเฉลี่ยแล้วนะคะ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เฉลี่ยที่ได้นะคะ ก็คือ 0.3344 ค่ะ ต่อมาเป็นผลการทดลองตอนที่ 3 นะคะ หาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างพื้นผิวของไม้กับไม้ ยางกับไม้ และเหล็กกับไม้ค่ะ โดยที่พื้นผิวสัมผัสระหว่างไม้กับไม้นะคะ มีค่ามุมเฉลี่ยที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่อยู่ที่ 19.2 องศาค่ะ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตที่ได้คือ 0.3482 ค่ะ ที่พื้นผิวสัมผัสระหว่างยางกับไม้มีค่ามุมเฉลี่ยอยู่ที่ 44.2 องศาค่ะ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตที่ได้คือ 0.9725 ค่ะ และที่พื้นผิวสัมผัสระหว่างเหล็กกับไม้ มีค่ามุมเฉลี่ยอยู่ที่ 14.2 องศา สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตที่ได้คือ 0.2530 ค่ะ ต่อมานะคะเป็นผลการทดลองตอนที่ 4 ค่ะ การหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างพื้นผิวของไม้กับไม้ ยางกับไม้ และเหล็กกับไม้ค่ะ ที่มวลขนาด 100 กรัมนะคะ โดยทำการจับเวลาแล้วเฉลี่ยและนำมาหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์หรือมิวเคค่ะ ตามวิธีการคำนวณทางทฤษฎีค่ะ โดยแต่ละพื้นผิวสัมผัสนะคะ เราจะทำการทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ 3 มุมค่ะ แล้วนำมาเฉลี่ย ซึ่งหน้านี้นะคะจะเป็นผลการทดลองที่พื้นผิวสัมผัสระหว่างไม้กับไม้ที่มุม 20 23 และ 25 องศาค่ะ จะเห็นว่าที่มุมขนาดต่างๆนะคะ สัมประสิทธิ์ที่ได้มีค่าใกล้เคียงกัน และเมื่อเฉลี่ยแล้วจะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เท่ากับ 0.3393 ค่ะ ต่อมาเป็นผลการทดลองที่พื้นผิวสัมผัสระหว่างยางกับไม้ค่ะ ที่มุม 45 47 และ 50 องศาค่ะ จะเห็นว่าที่มุมขนาดต่างๆเนี่ยสัมประสิทธิ์ขออภัยค่ะ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานที่ได้ก็มีค่าใกล้เคียงกัน และเมื่อเฉลี่ยแล้วนะคะ จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เท่ากับ 0.7941 ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผลการทดลองที่พื้นผิวสัมผัสระหว่างเหล็กกับไม้นะคะ ที่มุม 15 17 และ 20 องศาค่ะ จะเห็นว่าที่มุมขนาดต่างๆ สัมประสิทธิ์ที่ได้มีค่าใกล้เคียงกันเช่นกันนะคะ และเมื่อเฉลี่ยแล้วนะคะ จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เท่ากับ 0.2479 ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตารางสรุปค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตที่ได้จากการทดลองทั้ง 4 ตอนนะคะ ซึ่งในตอนที่ 1 และ 2 นะคะ จะเป็นการหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิต และสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ตามลำดับนะคะ เมื่อเพิ่มขนาดมวลและตอนที่ 3 และ 4 นะคะ จะเป็นการหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิต และสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ตามลำดับที่พื้นผิวชนิดต่างๆ ค่ะ ซึ่งพบว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานที่ระหว่างพื้นผิวเหล็กกับไม้เนี่ยมีค่าน้อยที่สุดค่ะ ต่อมาจะเป็นไม้กับไม้และที่มีค่ามากที่สุดคือที่ระหว่างพื้นผิวของยางกับไม้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะจะเห็นได้ว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ที่ได้นะคะ จะมีค่าน้อยกว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตค่ะ
ต่อมานะคะ หัวข้อสุดท้ายก็คือ conclusion หรือว่าสรุปนั่นเองค่ะ จากการทดลองการเปรียบเทียบเวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียงและบนเส้นทางไซคลอยด์นะคะ ผลการทดลองพบว่าเวลาในการเคลื่อนที่ของลูกเหล็กบนรางพื้นเอียงเนี่ยอยู่ที่ 0.698 บวกลบ 0.031 วินาทีนะคะ โดยการจับเวลาค่ะ และได้ 0.6 วินาทีโดยการวิเคราะห์ผ่านโปรแกรม Tracker นั่นเองค่ะ และเวลาในการเคลื่อนที่ของลูกเหล็กบนรางไซคลอยด์นะคะ อยู่ที่ 0.458 บวกลบ 0.021 วินาทีโดยการจับเวลาค่ะ และได้ 0.402 ด้วยการวิเคราะห์ผ่านโปรแกรม Tracker นั่นเองค่ะ ซึ่งการเคลื่อนที่ของลูกเหล็กบนรางไซคลอยด์ใช้เวลาน้อยกว่าการเคลื่อนที่ของลูกเหล็กบนรางพื้นเอียงนะคะ ซึ่งเป็นไปตามสมบัติของบาคิสโทโทนของไซคลอยด์ค่ะ จากการทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานบนพื้นเอียงนะคะ เมื่อเราเพิ่มมวลเพิ่มขึ้นครั้งละ 50 กรัมไปเรื่อยๆจนมวลมีขนาด 500 กรัมนะคะ เราจะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 0.3569 นะคะ บวกลบ 0.409 ค่ะ และได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ 0.3344 บวกลบ 0.027 ค่ะ จะเห็นได้ว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเนี่ยมีค่ามากกว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ค่ะ ค่ะและการทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานบนพื้นเอียงสำหรับพื้นผิวสัมผัสต่างๆนะคะ จะได้ว่าสำหรับพื้นผิวสัมผัสระหว่างไม้กับไม้นะคะ เราจะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเนี่ยอยู่ที่ 0.3482 นะคะ แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์อยู่ที่ 0.3393 นะคะ และสำหรับผิวสัมผัสระหว่างยางกับไม้นะคะ จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตอยู่ที่ 0.9725 นะคะ และค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะคะ คือ 0.7941 นะคะ และสุดท้ายนะคะสำหรับพื้นผิวสัมผัสระหว่างเหล็กกับไม้นะคะ จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเนี่ยเท่ากับ 0.2530 และค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์อยู่ที่ 0.2479 นะคะ ซึ่งจากการทดลองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตและค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เนี่ยมีค่าเรียงจากน้อยไปมากที่พื้นผิวสัมผัสระหว่างเหล็กกับไม้ ไม้กับไม้ และก็ยางกับไม้ตามลำดับค่ะ ซึ่งในแต่ละชนิดของพื้นผิวสัมผัสนะคะ จะเห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตที่ได้เนี่ยมีค่ามากกว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ค่ะสำหรับการนำเสนอโครงงานวิจัยของพวกเราก็จบลงไปแล้วนะคะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุมามานบันเทิง
คุณอำพรแพงศรี
ภาควิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ที่ให้ความกรุณาช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนนะคะ ในด้านต่างๆ จนทำให้โครงงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
และนอกจากนี้นะคะยังขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงงานวิจัยครั้งนี้ค่ะ และขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ